เครื่องหมายการค้าหรือว่า trademark เนาะก็คืออะไร เครื่องหมายการค้าคือทุกอย่างเนาะของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยที่มีกฎหมายมารองรับเพื่อจะคุ้มครองสิทธิ์ของเจ้าของงานนั้นๆ ไม่ให้มาโดนละเมิดหรือว่าโดนลอกเลียนแบบไปก๊อปปี้ไปทำเชิงธุรกิจได้เพื่อจะคุ้มครองเราเท่านั้น ดังนั้นแนะนำเนาะสำหรับใครจะทำธุรกิจจริงๆ เมื่อไปจบเราไปเปิดเราไปเปิดบริษัทจริงๆเนี่ยก็ต้อง cover สิ่งเหล่านี้ไว้ นะ เครื่องหมายทางการค้าคือเราจะทำการคุ้มครองที่ให้กับแบรนด์หรือว่ายี่ห้อเนาะและก็โลโก้ที่เป็นเครื่องหมาย แสดงให้ผู้บริโภคทราบว่าสินค้าเนี่ยครับผลิตโดยใครหรือว่าใครเป็นเจ้าของ แบบจารย์ยกมาอย่างเงี้ยโคคาโคล่าเนี่ยดังมากๆเนาะโคคาโคล่า สัญลักษณ์ใดๆก็ตามนะครับ สามารถสร้างเครื่องหมายการค้าได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรตัวเลขภาพวาดกลุ่มสี แล้วก็รูปทรง ทรี ดี แต่ว่าเราใช้สีอย่างเดียวเนี่ยสีหนึ่งสีเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าไม่ได้เนาะเขาจะกำหนดไว้เนาะว่าต้องเป็นกลุ่มสีเท่านั้นสามารถเป็นเครื่องหมายการค้าได้ แต่ถ้าเราเล่นสีเดียวเป็นเครื่องหมายการค้าเลยไม่มีอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ เข้าใจปะก็จะมีกฎนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือสามารถ featuring ใส่งานศิลปะสร้างเป็นโลโก้แบรนด์ของเราได้เลย เครื่องหมายการค้าจะต้องจดทะเบียน ถ้าเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน จะได้รับความคุ้มครองโดยตรง สัญลักษณ์เราจะสังเกตสังเกตแบรนด์ว่ามีตัว R แล้วก็วงกลม R วงกลมคือ register เนาะ registration คือได้ทำการลงทะเบียนแล้ว ก็คือยื่นจดทะเบียนแล้วและผลอนุมัติแล้ว แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายการค้าที่แบบยื่นไปแล้ว แต่ว่ารอผลอนุมัติอยู่เนี่ย คือโดย default ปกติ ถ้ายังไม่จดทะเบียนแบบแบบเหมือนเราเปิดแบรนด์ใหม่ๆนะ ใน Shopee นะ Lazada สร้างชื่อแบรนด์ของเราขึ้นมาปุ๊บไม่ได้จดทะเบียนเนาะ ก็คุ้มครองเนาะ แต่คุ้มครองตามกฎหมายทั่วไป แต่ไม่ได้เป็นกฎหมาย ของเครื่องหมายการค้าไง ความเข้มข้นก็จะต่างกัน โอกาสที่คนจะลอกเลียนแบบเราก็มีสูงเนาะ เพราะว่ากฎหมายไม่ได้ไปผูกพันเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าเราโอเคยื่นแล้วรอผลอนุมัติเนี่ย ก็จะแบรนด์นั้นก็เริ่มใช้ตัว T กับ M T กับ M เพื่อจะบอกให้คนรู้นะห้ามลอกนะ เพราะเดี๋ยวจะอนุมัติจะคุ้มครองแล้วนะ อะไรเงี้ยตีประมาณนั้น เครื่องหมายจะมีทั้งเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายรับรอง แล้วก็เครื่องหมายบริการเนาะ เราจะต้องจดทะเบียนกับหมวดหมู่สินค้าหรือว่าบริการที่ถูกต้อง อาจารย์ยกขึ้นมาเนาะ ความจริงอ่ะในหมวดหมู่ของกฎหมายเครื่องหมายการค้าครับ เขาจะมีคลาส คลาสก็คือหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการเนาะ แบบของโคคาร่าโคคาโคล่าเนี่ยเขาจะอยู่คลาสที่ สามสิบสอง เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลม ประเภทของเครื่องดื่มน้ำอัดลม soft drink นะครับ mineral water นะครับ น้ำแร่และอื่นๆ คือหมวดน้ำโคคาโคล่าเนี่ยจะอยู่ในคลาสที่ สามสิบสอง เวลาเราไปเลือกจริงตอนจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเนาะนะครับ ดังนั้นสำคัญตรงนี้เนาะ ก็เลือกคลาสให้ตรงนะครับ ของน้ำอัดลมพวกนี้น้ำต่างๆ คืออยู่ สามสิบสอง สิ่งที่ควรรู้ครับก็คือเครื่องหมายการค้าต้องไม่แสดงคำที่บอกลักษณะของสินค้าหรือว่าคำต้องห้าม ยกตัวอย่างเช่น เราจะขายเครื่องดื่ม แต่เราสร้างชื่อแบรนด์ว่าน้ำใส น้ำอัดลม น้ำดำ น้ำอะไรที่เป็นชื่อแบรนด์เลยเนาะ ชื่อโลโก้แบบเนี้ย ตาสินค้าอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่อนุมัติเนาะ เพราะว่ากฎหนึ่งกฎหนึ่งข้อของการสร้างชื่อแบรนด์ของเครื่องหมายการค้าคือ ชื่อแบรนด์หรือเครื่องหมายการค้านั้นครับ จะต้องไม่แสดงคำที่เป็นคุณลักษณะหรือบอกลักษณะของสินค้าที่ล่อให้คนเขาเข้าไปอ่ะ คือหมายความว่า ชื่อแบรนด์จะต้องไม่ตรงกับคุณลักษณะหรือบอกลักษณะของสินค้า เช่นแบบเนี้ยน้ำอัดลม น้ำดำ ตั้งเป็นชื่อแบรนด์ไม่ได้เนาะ เพราะเราขายน้ำ ต้องตั้งเป็นโคคาโคล่าหรือต้องตั้งเป็นชื่ออื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้สื่อถึงลักษณะของสินค้า สำคัญอีกอันนึงคือชื่อแบรนด์จะต้องไม่เป็นคำต้องห้ามของประเทศนั้นๆ เช่นคำที่เป็นคำสงวนต่างๆ คำของราชวงศ์ในแต่ละประเทศก็จะมีคำเหล่านั้นเกิดขึ้นเนาะ ห้ามตั้งเป็นเครื่องหมายการค้าทั้งสิ้นนะครับ คุ้มครอง สิบ ปีนะครับ แล้วก็ต่ออายุได้ตลอดเรื่อยๆ ดังนั้นเครื่องหมายการค้าคือต่อได้เรื่อยๆ ถ้าเราไม่ต่ออ่ะ ก็จะไม่มีสิทธิ์เป็นการคุ้มครองเครื่องหมายการค้าได้ เริ่มแรก สิบ ปีเนาะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เครื่องหมายการค้านะครับ ก็เช่นเดียวกับสิทธิบัตรนะ ก็คือเราต้องการคุ้มครองประเทศไหนให้จดทะเบียนประเทศนั้น เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราขายที่ประเทศไทยก็จดทะเบียนประเทศไทย ก็เป็นเครื่องหมายการค้าของประเทศไทย อะไรเงี้ย แต่ว่าเครื่องหมายการค้าที่อาจารย์บอกเนาะ ชื่อต่างๆ ต้องไม่บอกลักษณะของสินค้าเท่านั้นเอง ที่เหลือตั้งได้สบายๆได้เลย แล้วก็ให้เป็นคำที่ถูกต้องที่เขากำหนดให้ตั้งได้เท่านั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเครื่องหมายการค้านะครับ